พาข้าวคือสิ่งที่บ่งบอกตัวตนของคนอีสาน เราอยู่เรากินกันแบบจั่งใดโดยผ่านพาข้าว
อืม
การที่พ่อออกไปเฮ็ดงาน นั่นหมายความว่าออกไปเพื่อที่จะไปหาวัตถุดิบไปหาอิหยังก็ช่าง กลับมาให้แม่
อืม
แม่คือต้องสอนลูกว่าสิต้องเฮ็ดอันนี้ อันนี้ อันนี้ เพื่อมาใส่พาข้าว
ครับ
แล้วทุกคนก็มารวมกันอยู่พาข้าว มากินข้าว มาเว้ากัน
อืม
เกิดการปฏิสัมพันธ์ในครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากพาข้าว ที่มีทั้ง เอ่อ ความแซ่บ ความนัว ความเจ็บ ความปวด ความเมื่อย ความล้า ความยินดีปรีดา ความรัก สวัสดีค่ะ ทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศพาสวยเฮือนคำนางนะคะ เป็นเกียรติมากเลยที่ได้ต้อนรับทุกท่านในวันนี้นะคะ ขออนุญาตเว้าเว้าลาวได้บ่มีผู้ใด
ได้
ฟัง ภาษาอีสานบ้านเฮาบ่รู้เรื่องบ่ได้เนาะค่ะ คำนางค่ะณัฐพรคมจิตค่ะ ชื่อเล่นบางเที่ยหมู่ก็เอิ้นตู่นะคะบางทีอ่าเด็กน้อยก็เอิ้นครูตู่เพื่อนๆก็เอิ้นน้องตู่พี่ตู่ประมาณนี้ค่ะก็แล้วแต่สะดวกสิเอิ้นว่าจั่งใดบ่ได้ซีเรียสเนาะ ค่ะแต่ว่าอ่าคุณปู่คุณพ่อปู่เฒ่าพ่อคุณย่าจั่งซี้เพิ่นสิเอิ้นคำนางเพิ่นสิเอิ้นนางเอิ้นคำนางคือเหมือนกับว่าเด็กน้อยผู้สาวอีสานน่ะค่ะเด็กน้อยผู้หญิงเนาะเพิ่นก็สิเอิ้นนางอ่านางหล้านางคำอิหยังประมาณจั่งซี้แหมค่ะมีชื่อที่อยู่บ้านเอิ้นคือเอิ้นว่าคำนางค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ อ่าผ้าสวยอ่าหรืออาหารมื้อมื้อเที่ยงมื้อกลางวันของเรานะคะมื้อนี้อ่ามาในคอนเซปต์เมนูตระกูลอนะคะประกอบไปด้วยออมอ๋ออูดอึบนะคะอ่าแต่ว่าก็สิมีมีต้มมีแกงมีอย่างอื่นอ่าเสริมๆมานำเนาะเมนูอเมนูแรกของเรามื้อนี้นะคะนี่นะคะชื่อว่าอ๋อปลายอนคือมันเป็นเรื่องที่ลูกอีสานถูกสอนมาทุกคนอยู่แล้วคนครัวนะคะคนที่สิแต่งพาข้าวเนี่ยค่ะพางายมื้อเช้าพาสวยมื้อกลางวันแล้วก็พาแลงคือมื้อค่ำนี่เนาะสิต้องรู้ว่าตอนเช้าสิต้องกินอิหยังต้องกินแบบจั่งใดตอนเช้าเนี่ยทุกคนสิได้ออกไปทำงานสิต้องกินหนักๆเลยค่ะสิต้องกินแป้งคือกินข้าว
ครับ ครับ อืม ครับ
กินข้าวอิ่มๆนะคะกินเนื้อกินซี้นกินไขนะคะอ่าเมนูที่ควรสิเป็นในมื้อเช้าเนี่ยควรสิเป็นเมนูหนักๆเป็นข้าวเหนียวกับลาบกับต้มประมาณนี้นะคะกินให้อิ่มเลยเพราะว่าเราสิออกไปเฮ็ดงานพาสวยเนี่ยสิต้องเป็นอาหารที่ที่กินที่กินแล้วสดชื่นนะคะเป็นเป็นส้มตำ
อืม ครับ ครับ
เป็นส้มตำเป็นเป็นเป็นต้มเป็นแกงที่ซดแล้วเราเราสดชื่นใส่ขิงใส่ข่า
อืม
อ่าเพราะว่าอะอ่าสมุนไพรที่ให้ฤทธิ์ร้อนเนี่ยค่ะมันสิเฮ็ดให้เรา
อืม
กระปรี้กระเปร่า
ครับ
สดชื่นตื่นตัวแล้วก็บ่ายบ่ายเนี่ยเขาเอิ้นว่าต้องกินเมี่ยงต้องกินส้มนะคะเพราะว่าช่วงช่วงบ่ายเนี่ยหนึ่งคือมันสิมันสิง่วงแหละ
อืม ครับ
ค่ะตำตำส้มในวิถีอีสานเนี่ยอ่าบางคือคืออาหารเอ๊ยคือผลไม้ที่มีรสส้มค่ะอย่างเช่นบักขามบักยม
ครับ อืม
อ่าประมาณนี้นะคะหรือถ้าอันใดที่มันบ่มีรสส้มเราก็สิให้รสส้มกับมันน่ะค่ะอย่างเช่นคันตำข่าจั่งซี้ก็ใส่แม่มดแดงประมาณจั่งซี้นะคะหรือหลังจากมื้อบ่ายแล้วสิเป็นพาแลงค่ะพาแลงนี่สิต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่าย
อืม ครับ ครับ
ค่ะเป็นอาหารที่กินแล้วหลับสบายอย่างเช่นแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กใส่น้ำยานาง
อืม
ใส่ผักหอมบั่ว
ครับ
จั่งซี้นะคะซดเลยเมนูต่อไปนะคะเมนูนี้เอิ้นว่าอูฐอูฐปลาซิวนะคะมื้อนี้ได้เป็นปลาซิวอ่าวปลาซิวอ่าวคือปลาซิวตัวใหญ่นะคะต่างจากปลาซิวทั่วๆไปตรงตรงที่ว่ามันตัวใหญ่นั่นแหละเอิ้นมันอ่าวเนาะเมนูนี้ชื่อว่าอ่อมเอ็นอ๋ออูฐอ่อมนะคะอ่อมเอ็นก็สิคล้ายๆกับแกงแต่ว่าอ่อมเนี่ยมันสิต่างจากแกงตรงที่อ่อมมันสิน้ำน้อยกว่าค่ะขลุกขลิกเอ่อความข้นของของอ่อมเนี่ยมาจากการที่เราใส่ข้าวคั่วหรือใส่ข้าวเบียร์นะคะอันนี้ แกงหอย แกงบักหอย บักหอยจูบนะคะ อ่า อันนี้อ่อมหน่อไม้ ผักหวาน ไข่มดแดง เป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะ อ่า เมนูต่อไปเมนูอ่อ อันนั้น อันนี้ชื่อว่าอึบไก่นะคะ อึบไก่หรือไก่ใต้น้ำ หรือไก่กันแล้วแต่บ้านใดสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ อึบหมายถึงการปิดสนิท บ่ให้มันฟิว บ่ให้อากาศเข้า บ่ให้อากาศออกค่ะ เอิ้นว่าอึบนะคะ ใส่กับ เอ่อ เนื้อสัตว์ที่มีความ มีความเหนียว อาจจะเป็นพวกกระดูกหมู เป็นเป็ด เป็นไก่ ประมาณนี้นะคะ พาสวยหรือมื้อกลางวันเนี่ยเราต้องกินอาหารให้มันสดชื่น สดชื่นอ่ะ อ่า ค่ะ ก็สิมีพวกตำ ตำส้มเนาะ ตำส้มก็สิมีซับเซตของมันก็สิมีตำแตง ตำถั่ว ตำบักหุ่ง ตำบักขาม ตำบักยม ตำบัว ตำหยังก็ว่าไปค่ะ มื้อนี้เราได้บักแตงเนาะ ยามนี้บักแตงออกหลายก็สิได้กินตำบักแตงนะคะ อ่า เมนูถัดไปค่ะ เอิ้นว่าก้อยกุ้งค่ะ ก้อยกุ้งสุก คืออยู่นี่บ่กินดิบ เพราะฉะนั้นกุ้งก็สิเอามาลวกซะก่อนนะคะ แล้วก็ตำใส่กับ เอ่อ บักพริก บักข้าวคั่วธรรมดาปกติเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ เอ่อ บักกอก บักกอกป่า บักกอกบ้านเราอะเนาะ เมนูสุดท้ายฝั่งนั้นก็เป็นเมนูตามฤดูกาลค่ะ ลาบปู ลาบปูนานะคะ ลาบปูนาจะต้องกินคู่กับสะเดาค่ะ เป็นอาหารตามฤดูกาล หมดปู พอฝนลงปุ๊บปูมันสิฟาว มันสิบ่มันแหละ สะเดาก็สิบานร่วงหมดพอดี ก็หมดฤดูปู หมดฤดูสะเดาค่ะ เพราะฉะนั้นใกล้หมดแล้ว เพราะว่าฝนก็เริ่มเริ่มมาแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับมื้อนี้ เรียนเชิญทุกท่านค่ะมันเป็นอิหยังที่อยู่ในวิถีของเราอยู่แล้ว
ครับ
เราเฮ็ดอยู่แล้ว ตื่นเช้ามาเราก็ต้องเฮ็ดพางายสู่พ่อสู่แม่สู่ครอบครัวเรากินอยู่แล้ว
ครับ
ยามมื้อเที่ยงเราก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้ว ยามมื้อแลงเราก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้ว คือในอดีตเนี่ย คัน คันบ่นับรวมถึงการออกไปเฮ็ดงานหรือไป หรือไปโรงเรียนเนาะ
ครับ
อ่า เราสิต้องเฮ็ด เฮ็ดพาข้าวนั่นแหละสามมื้อ
อืม
โดยวิธีคิดก็คือ แม่กับลูกนี่อยู่ในครัวเนาะ
ครับ
อ่า พ่อนี่ออกไปหาวัตถุดิบออกไปหาอาหาร
อืม
พอยามมื้อเช้าอะ พ่อไปพ่อได้อันนี้มา ได้หน่อไม้มา แม่กับลูกอยู่ในครัวเนี่ย สิต้องคิดแล้วว่าได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่งสิเฮ็ดอิหยังกิน แล้วหน่อไม้ควรสิกินคาบใด กินเช้าเลยบ่ หรือกินเที่ยง หรือว่าถ้ากินแลง
เออ อืม
มันสิมีการบริหารจัดการโดย โดย โดยความ ความคิดอะ แบบเนี้ยค่ะ ที่ถูกสอนมา
ครับ
ค่ะ มันเลยสั่งสม สั่งสม สั่งสมมาว่าควรสิเฮ็ดจั่งใด ควรสิเฮ็ดแบบใด บริหารจัดการแบบใด หมาน้อยนี่คือเครือ เครือของหมาน้อยค่ะ บ่แม่นโตหมาน้อยน้อยเดะ
อือฮึ
เป็นเครือหมาน้อยเนาะ เครือหมาน้อยเนี่ยเป็นพืชที่มีแพคตินธรรมชาติ มีแพคตินในตัวเองสามารถเอาใบมาขยี้กับน้ำแล้วขึ้นรูปเป็นวุ้นได้เลย
ครับ
ค่ะ ตัวเนี้ยคนอีสานจะกินเป็นของว่าง คือกินเป็น มันเป็นยาเย็นน่ะค่ะ ช่วยช่วยให้ปรับสมดุลในร่างกายประมาณหลังมื้ออาหารประมาณนี้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าคนอีสานส่วนใหญ่เขาสิกินเป็นอาหารคาวค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่นางอะ นางบ่กิน นางมีความรู้สึกว่ามันเป็นเอียเลีย นาง นางนางบ่กล้ากิน
ครับ
นาง ซึ่งคิดว่าคนจำนวนหนึ่งที่บ่กินหมาน้อยเพราะว่ามันเอียเลียนี่ล่ะอ่ามันแบบหน้าตาบ่ชวนกิน
อืม
แต่ผู้เฒ่าบังคับให้กินว่าจำเป็นต้องกินเดะ นางต้องกิน นางกินเห็ดป่าหลายหลายเนี่ย ย้านพิษกระบูน เพิ่นสิให้กินหมาน้อยเข้าไปเพื่อ เพื่อบ่ให้พิษสำแดงบ่ให้เลือดลมมันร้อน
ครับ
เอ่อ คือคันร่างกายเราร้อนน่ะ มันสิเฮ็ดให้เราเป็นไข้บ่สบายอิหยังประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ
การกินหมาน้อยนี่คือการปรับสมดุลในร่างกาย ปรับธาตุ ปรับหยังประมาณนี้ค่ะ
อืม
ด้วยความที่เราบ่กินแบบลาบ เราก็มาคิดว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิกินได้นะคะ เอ่อ คือคนที่คิดเนี่ยบ่แม่นนางคิด คนที่คิดเรื่องนี้คือปู่เฒ่า
ครับ
อ่า ปู่เฒ่าเฮ็ดวุ้นหมาน้อย เฮ็ดลาบหมาน้อยมา บังคับนางกินนางบ่กิน
<chuckles>
ปู่ก็เลยเฮ็ดจั่งใดอีนาง อีนางน้อยมันสิกิน
อา
อ่า จั่งซั้นคำนางปู่สิเฮ็ดอันนี้ให้กิน ปู่เฮ็ดของหวาน ปู่ก็สิเอาน้ำอ้อยอะ อ่า เพิ่นอิ้วน้ำอ้อยมาแล้วแม่นบ่ค่ะ เอามาคั้นใส่หมาน้อย กลายเป็นว่าหมาน้อยน่ะมันมีรสชาติหวาน
อา
ประมาณเนี้ย คือเพิ่นเฮ็ดให้ด้วยความรักอะ คอนเซปต์บอกรักด้วยพาข้าวเนี่ยมาจาก story นี้เลย มาจากเรื่องราวของ ของปู่
ครับ
ที่รักหลานสาว อยากให้หลานสาวได้กินดีได้อยู่ดี อันนั้นกินบ่ได้ก็ปรับจนกว่าลูกสิกินได้ จนกว่าหลานสิกินได้ หมาน้อยนี่คือคอนเซปต์ของบอกรักด้วยพาข้าวเลยค่ะ เป็น เป็นที่มา แล้วทีนี้พอ พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เรามีความรู้สึกว่าการ present เนี่ย เอ่อ ของดีดีพวกเนี้ย สิ่งที่ปู่เฮ็ดให้น่ะมันเป็นสิ่งที่ดีละ เราเอาตรงนั้นน่ะค่ะมา present ให้ลูกค้า มีการหล่อน้ำกะทิประมาณนี้เนาะค่ะ มีการใส่ อ่า ท็อปปิงเป็นผลไม้สีสันสวยงามนั่นนี่ค่ะ
ครับ
แต่หลักใหญ่ใจความของมันก็คือหมาน้อย เราเฮ็ดงานกับชุมชนค่ะเฮือนคำนางบ่ได้เฮ็ดงานคนเดียว
ครับ ครับ
วัตถุดิบที่ได้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มาจากไทบ้าน
อา
อ่า บางอย่างก็มีอยู่ในบ้านเรา อยู่ในชุมชนเรา
ครับ
อย่างเช่นบ้านข้างข้างเนี่ย อ่า ปลูกผักนะคะ อ่า ปลูกต้นหอม ปลูกผักชี ผักบั่ว
อืม
ก็เป็นการกระจายรายได้ให้ ให้ชาวบ้านค่ะ
ครับ
เรือน เรือนหลังต่อไป อั่น ผู้นี้ปลูกอันนี้แล้วห้ามปลูกเด้อเรือนนั้นน่ะ ให้ปลูกอันนี้อันนี้
อืม
เพราะเราก็สิได้รู้ว่า อ๋อ เราสิไปซื้ออันนี้จากผู้นี้ ไปซื้ออันนั้นจากผู้นั้นประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ผู้นั้นเลี้ยงไก่นะ อ่า ผู้นี้ปลูกผักนะ ประมาณจั่งซี้ค่ะ เป็นการบริหารจัดการในชุมชนให้ชาวบ้านมีรายได้จากส่วนนี้พร้อม
อืม
จั่ง เอ่อ อย่างปลาจั่งซี้
ครับ
ก็มี มี มีลำห้วยเนาะค่ะ อ่า พรานผู้เพิ่นไปหาปลาเพิ่นก็สิเอาปลามาส่งเรา
ใช่แต่ว่ามันขาด
ออยไฟนะคะ โดยใช้ขี้ไต้นะคะ ขี้ไต้หรือขี้กระบองนะคะ แต่ซุมื้อนี้คนบ่ค่อยใช้เพราะว่าเพิ่น เพิ่นใช้เตาแก๊สเนาะ เพิ่นบ่ค่อยใช้เตาถ่าน หวดหวดก่อน
แช่จักนาทีนี่ค่ะอยู่นี่
หวดอยู่นี่แช่ประมาณสิบห้านาทีก็อืดแล้วค่ะ
คือกันพอๆปานกันกับทางบ้าน
ค่ะ หวดหวดก่อน ข้าวจั่งสิบ่ติดหวดเนาะ แล้วก็
เขาเขาห้างนี่คือเขาอย่างครับเขาคือเขาห้าง
ข้าวฮาง ข้าวฮางนี่คือข้าว ข้าวที่ยังบ่ อั่น ยังบ่ทันได้แห้งคักปานใด ทัน ทันได้พอเกี่ยวค่ะ แต่ว่าเรา เราเกี่ยวก่อน เขียวเขียวยังเขียวเขียวอยู่ ข้าวบางคนเพิ่นก็เอิ้นว่าข้าวระยะพลับพลึงค่ะ บ้านเราเอิ้นข้าวฮวงกอง ฮวงกองใบวีเหลือง ค่ะ ฮวงกองก็คือมัน เอ่อ สมบูรณ์เต็มที่แล้วล่ะ หากบ่ทันได้แห้งเนาะ หากบ่ทันได้พอเกี่ยว ทันได้ขอบใบวีเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่นก็เกี่ยวมาแล้วก็เอามาคั่ว เอ่อ คือแต่กี้นี่ข้าวแบบเนี้ยเพิ่นสิเอาให้สำหรับติดตัวไป อย่างเช่นพรานขึ้นป่าให้มันกินได้ง่าย
ค่ะ
เพราะมันเป็นข้าวที่สุกแล้ว ห่าลางเที่ยเพิ่นบ่มีเวลามาหุงมานึ่ง เพิ่นก็ยัดใส่กระบอกไม้ไผ่เลยนะคะ
ค่ะ
อ่า สุมไฟใส่จักหน่อยคือเฮ็ดคือข้าวหลาม คือมันสิสุกง่ายประมาณนั้น หรือ อ่า ผู้ที่ขึ้นห้าง เอ่อ ยิงสัตว์เนี่ยบ่มีเวลาที่สิแบบว่าบ่มีเวลาไปดังไฟยะ ดังไฟดังหยังเลย
ค่ะ
เอาน้ำแช่เลยก็กินได้ เพราะว่ามันเป็นข้าวที่สุกแล้ว เพียงแค่ว่ามันสิบ่แซ่บ แต่มันก็กินได้
ถามมาเลยครับ
บ่ บ่เอิ้นว่าเป็นร้านอาหารเลยค่ะ ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากกิน ผู้ใดอยากรู้ ผู้ใดอยากเรียน ผู้ใดอยากเห็น อ่า แบบอาหารอีสานในแบบที่เรานำเสนอไปจั่งซี้น่ะค่ะ ก็ ก็ติดต่อมา ติดต่อมาแล้วเราก็เฮ็ดให้กิน เฮ็ดให้เบิ่งจั่งซี้นะ แต่ว่า อั่น คนทางนอกเพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งใดนี่ก็ อั่น ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ มันบางคนเพิ่นก็เอิ้นว่าเชฟว่าหยังจั่งซี้แต่มัน มันก็สิบ่แม่นจั่งซั้นแหม คือจั่งเราเฮ็ดอยู่แล้วในวิถีในวัฒนธรรมของเราอยู่แล้วจั่งซี้นะค่ะ แขกไปไทมาก็เฮ็ดสู่กิน มีอันใดก็หาเฮ็ดสู่กินจั่งซี้นะ แต่ว่าคัน คัน คันตามธรรมเนียมบ้านเราแล้วก็คือว่า คันมีแขกไปไทมาเนาะ ก็ต้องหาแนวที่ดีที่สุดสู่เพิ่นกินเนาะ เรือนนี้ เรือนนี้ ด้วยความที่มักให้มันงามน่ะแหม ถ้าตำ ถ้าตำให้มันแหลกอะ มันก็สิบ่เป็นตอนโคโลเคเลเนาะ มันก็บ่งามอะเนาะ พ่อน่ะค่ะเลยสอนว่ายามตำบักพริกอะตำแต่หัวมัน ตำให้แต่หัวมันแตกก็พอ เพราะว่าความเผ็ดมันอยู่ที่หัวมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตัวไอ้ตัวชิ้นของพริกอะก็เลยยังสิเหลืออยู่ แต่ว่าก็เผ็ดดีคือเก่า ใส่เครื่องหอม แล้วก็เราสิปรุงรสด้วย อันนี้คุณแม่เฮ็ดประมาณ ประมาณปีหนึ่งบ่ ปีครึ่งบ่
มันสองปีแล้ว
สองปีเนาะ แล้วก็เอา เอามาต้มก่อนค่ะต้ม
ค่ะ
ต้มใส่ใบม่อน
ค่ะ
นะคะ ต้มใส่ใบม่อน ต้มใส่กางกระเทียม กางตรงเนี้ยค่ะ ของกระเทียมแห้งนะคะ บ่ให้มันมีกลิ่น คือบ้านเราน่ะบ่มักกินปลาแดกที่มันเหม็น มันโหน่งจั่งซี้เราบ่มัก
ลูกมือค่ะ
คุณแม่คะ ขอจาน จานแบนสีขาว
จานใบสีขาว
คือมันมีช่วงหนึ่งที่หลังจากเรียนจบใหม่ๆ อ่า จบมหาลัยใหม่ๆค่ะ ก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ เป็นสาวกรุงเทพอยู่เดะ บึดหนึ่งค่ะ หน่อยหนึ่งนะคะ เอ่อ เหมือนเราอันนี้มาแล้วเราสิต้องเรียนหนังสือมาเราต้องไปเฮ็ดงาน เราเรียนสายใดมาเราสิต้องไปเฮ็ดแนวนั้น เราสิอยาก เอ่อ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอิหยังประมาณ ความคิดตรงนั้นมัน มัน มันมี มันมีคิด ก็คิดว่ามีกันทุกคน แต่พอมันไปแล้ว พอมันไกลบ้านแล้วมันสิคิดฮอดบ้านเดะ ตอน ตอนอยู่บ้านน่ะอยากออกจากบ้าน
<chuckles>
อยากออกจากบ้านอยากไปเฮ็ด เอ่อ อยากไปอยู่กรุงเทพเป็นสาวกรุงเทพประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แต่พอไปอยู่แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากกลับบ้านตลอดเวลา
อืม
เอ่อ อาหารการกินก็บ่คืออยู่บ้าน
ครับ
ทุกทุกมื้อเวลาที่สูญเสียไปกับการเดินทาง กับการที่ต้องตื่นแต่ดึก ลุกแต่เช้า คันแม่นอยู่บ้านเราน่ะ การตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหมายถึงว่ามานึ่งข้าวมาหาเฮ็ดแนวกินแม่นบ่คะ แต่นี่คือตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเพื่อที่สิขึ้นรถเมล์
ครับ อืม
ต่อรถเมล์จากหม้องนี้ไปลงหม้องนี้ไปขึ้นหม้องนี้ สั่วสิฮอดที่ทำงานอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามัน มันบ่แม่น เราเราบ่มัก
อืม
เรามักแบบเนี้ย เรามักเฮ็ดมากกว่า เฮ็ดจั่งใดเราสิได้คืนมาอยู่บ้าน เราก็เลยต้องหาวิธีกลับคืนมาอยู่บ้าน กลับมาเฮ็ดในแบบที่เราเคยเฮ็ด แบบที่มันเป็นความสุขของเราแบบนี้ค่ะ คนอีสานทุกคนคิดฮอดบ้านค่ะ ไปอยู่ไสก็คิดฮอดบ้าน คันถูกกลิ่นผักชีลาว ถูกกลิ่นผักอีตู่นี่ โอ๊ย คิดฮอดบ้านโลด มันสิเป็นแบบนั้นนะคะ จริงจริงก็ ก็คิดทุกมื้อ ยามกินข้าวนี่คิดตลอดเลย เพราะว่าอาหารที่มันบ่ถูกปากอะ มันสิเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เราคิด คิดฮอดบ้านแล้ว เอ่อ ผู้ใดเวลาโทรกลับมาบ้านนี่แม่กินข้าวกับหยัง แม่สิบอกว่าแกงหน่อไม้ โอ๊ย เราสิมีความรู้สึกว่าเราถูกกลิ่นผักขากับน้ำย่านางลอยมาเลย มันเป็นอิหยังที่แบบบ่ได้ เราสิอยู่กรุงเทพบ่ได้แล้ว เราสิต้องกลับไปกินแกงหน่อไม้ใส่ผักขาอยู่บ้าน
เดี๋ยวทางใหญ่ ฝาก
ที่ที่เราเอามาจ่ายแบบนี้คือเพื่อ
เพิ่น เพิ่นมักไปเฟียไปไกด์แต่น้อยน้อยก็ดาย เฮ็ดไปเฮ็ดมาเห็นแม่เฮ็ดก็เฮ็ด บ่ได้สอนยากเพิ่นเบิ่ง เบิ่ง เพิ่นเบิ่งเอาแหมค่ะ แม่ก็ แม่บ่ได้คิดจั่งใดดอก แต่ว่าดีใจกับเพิ่น มีเพิ่น เพิ่นอยากเฮ็ดจั่งใดเพิ่นภูมิใจ เพิ่นเป็นความสุขของเพิ่นแหมค่ะ เพิ่นว่าความสุขของเพิ่นแม่ก็ดีใจ
มันคิดฮอดบ้าน
อืม
คิดว่าลูกอีสานทุกทุกคนก็ต้องเป็น คือ คือตอนไปอะอยากไป
ครับ
ค่ะ แต่ว่าพอ พอไปอยู่แล้วมันมีความรู้สึกว่าเราคิดฮอดบ้าน มันเราอยากกลับบ้าน
เพิ่นคุยอยู่ คุย คุยน้อยน้อย คุยน้อยน้อย คุยไปคุยมาก็คุยไปคุยไป คุยหลายหลายไป อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นว่า เพิ่นอธิบายไป เอ้อ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดไป เพิ่นก็ความหวังของเพิ่นตั้งของเพิ่น แต่ผู้แม่บ่รู้จักดอกว่าเพิ่นสิคิดจั่งใดมาจั่งใดนะ เพิ่นก็คิดไป เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เวลาเพิ่นมีงานซี้เพิ่นก็เอิ้นแม่มาเบิ่งนำ เอิ้นแม่มาเบิ่งงานนำว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเพิ่นก็สิถาม ก็บอกว่า อั่น เมนูอันนั้นอันนี้อันนี้นี่ เพิ่นได้บอกเพิ่นเที่ยเดียวแล้ว พอบอกเที่ยเดียวแล้วเพิ่นจะจำได้เลยค่ะ ผู้แม่นี่คันบอกไปแล้วก็แล้วไปก็เป็น เป็นลืมลืมไปเลยแหมค่ะ แต่ว่าตัวเลาจำดี ได้สอนอยู่ได้สอนเที่ยเดียว ได้บอก บอกเที่ยเดียวแล้วเพิ่นจะจำเลยค่ะ
แล้วด้วยความที่ อ่า เรามีพื้นฐานด้านการคิดการเขียน
ครับ ครับ
อิหยังพวกนี้อยู่แล้วจั่งซี้เนาะค่ะ อ่า มื้อหนึ่งนางก็เขียน เขียนงานของนางไปนี่ล่ะ
อา
อ่า งาน อ่า แล้ว แล้วมี เอฟ ซี เพจค่ะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นประมาณว่าเมนูที่ ที่นางเขียนน่ะค่ะ
อะฮะ
อ่า มันไปหาแล้วตามร้านอาหารอีสานน่ะมันบ่มี
อือฮึ อือฮึ
มันบ่มี อ่า เพิ่นอยากกินก้อยไข่มดแดง ก้อยไข่โพะ ตอนนั้นนางเขียนเรื่องก้อยไข่โพะค่ะ
เออ
ลงทางอีสาน
ครับ
แล้ว เอ่อ เพิ่นประมาณว่าอยากกินอันเมนูเนี้ย ร้านไหนขาย ที่ไหนมี
อืม
โอ๊ย คิดยากเลย ก็บ่รู้คือกันว่าหม้องใดขายหม้องใดมี ก็เลยบอกว่าลอง ลองไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดให้ได้บ่เอาเอาไปให้เพิ่นอ่านเลยว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้จั่งซี้
ครับ
เพิ่นเป็นคนอีสานเพิ่นสิเฮ็ดได้อยู่มั้ง ปรากฏว่าไม่มีร้านไหนทำให้ลูกค้า
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เลยประมาณว่า ถ้าอยากกินเมนูแบบเนี้ย ให้นางเฮ็ดให้กินได้บ่ คันเพิ่นมาขอนแก่นเนี่ย เฮ็ดเมนูเหล่านี้ให้กินได้บ่ อ่า นางก็เลยโอเค คัน คันผ่านมานางสิเฮ็ดสู่กิน คันมีของนางสิเฮ็ดสู่กิน อ่า แล้วหลังจากนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า คนที่เข้ามามีความรู้สึกว่า อาหารแบบนี้มันดีจังเลยเนาะ กินไปมีคนเล่าให้ฟังว่าเกิดอิหยังขึ้น มันคือจั่งใด มันเฮ็ดแบบใดมันดีอะ
อา
แล้วมันอร่อย มันเป็นอาหารธรรมชาติ
ครับ
ไม่เคยรู้เลยว่าอาหารอีสานจะมีอาหารอะไรแบบนี้
ครับ
อร่อยมาก ชอบ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ คือดี ประมาณว่าดีงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาช่วงแรกๆบอกว่าดีงาม
ครับ
มันก็เลยเอ่อเกิดคอนเซปต์หนึ่งขึ้นมาว่าอั่งซั้น เรา present อาหารตรงนี้เลยดีบ่ อ่าแต่ว่าเราบ่สามารถจะบริหารจัดการแบบร้านอาหารได้เราบ่อยากเป็นคือร้านอาหาร
ครับ
ที่แบบว่าลูกค้าเข้าพร้อมกันหลายหลายแล่นไปเฮ็ดอันนั้นแล่นไปเฮ็ดอันนี้จั่งซี้น่ะค่ะ ความละเอียดละเมียดละไมมันสิหายไป ค่ะ เอ่อมันสิมีความวุ่นวายเข้ามาแทนแล้วเราก็สิไปคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอิหยังซึ่งมัน
ครับ
มันสิเมื่อยมันสิเป็นเรื่องของธุรกิจเราบ่อยากเฮ็ดตรงนั้น
อา
เราก็เลยคุยกันกับเอ่อเพื่อนเพื่อนที่บอกว่าควรสิเฮ็ดนี่ว่า ทำก็ได้แต่ว่าฉันอยากทำให้ดีที่สุด อยากทำในสิ่งที่เหมือนที่พวกเธอได้รับ
อืม
อ่าประมาณนี้ก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ โต๊ะเดียว เฮ็ดแบบนี้ล่ะเฮ็ดคักคักนี่ล่ะแต่ว่าเฮ็ดแค่โต๊ะเดียว
อืม ครับ
อ่าคำว่าโต๊ะเดียวของนางนี่หมายถึงว่า คนเดียวนางก็เฮ็ดโต๊ะหนึ่ง
อืม
สี่คนนางก็เฮ็ดโต๊ะหนึ่งสิบคนนางก็เฮ็ดโต๊ะหนึ่งแต่ว่าแนวกินน่ะต้องเพียงพอสำหรับ
ครับ บ่เพียงพอ
สิบคนนั้นค่ะ จริงๆแล้ว อาหารอีสานหรือวัฒนธรรมอีสานเนี่ย
ครับ
มีความงาม งามมากเลยเราเป็นคนอีสานนี่เรามีความรู้สึกว่าเราช่างโชคดีที่เกิดมาในพื้นที่นี้ในภูมิภาคนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสวยงามไปหมดเลยแต่ว่าเอ่อวันเวลาผ่านไปเปลี่ยนไปสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเฮ็ดให้
ครับ
คนคนข้างนอกบ่สามารถจะมองเห็นสิ่งสิ่งที่
อืม
เราว่ามันงดงามได้ค่ะ เอ่อนางก็เลยพยายาม จริงๆเอาความจริงเอาความจริงที่บ้านเราเป็นอยู่แล้วชุมชนเราเป็นอยู่แล้วครอบครัวเราเป็นอยู่แล้วมานำเสนอผ่านสื่อ
อืม ครับ
ผ่านโซเชียลว่าจริงๆอะอีสานมีแบบนี้นะ เขาจัดพาข้าวอะเขาจัดแบบนี้นะเฮ็ดแนวกินเฮ็ดแบบนี้นะความสวยความงามความละเมียดละไมมันมี
อืม
เราอยู่เรากินกันแบบจั่งใด
อืม
อ่าโดยผ่านพาข้าว ทุกอย่างเนี่ยสิเกิดจากพาข้าว
อืม
การที่พ่อออกไปเฮ็ดงาน นั่นหมายความว่าออกไปเพื่อที่จะไปหาวัตถุดิบไปหาอิหยังก็ช่างกลับมาให้แม่
อืม
แม่สิต้องสอนลูกว่าสิต้องเฮ็ดอันนี้อันนี้อันนี้ เพื่อมาใส่พาข้าว
ครับ
แล้วทุกคนก็มารวมกันอยู่พาข้าวมากินข้าวมาเว้ากันเกิดการปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากพาข้าว
อืม
พาข้าวคือ จริงๆคือที่สุดของของทุกชีวิตด้วยซ้ำอะค่ะอ่าเราก็เลยเลือกพาข้าวเนี่ยมาเป็น กิมมิกมาเป็นแกนหลักในการนำเสนอวิถี วัฒนธรรม แบบอีสาน
บอกบอกไหม ซอยย่าเฮ็ดหยังนี่
ล้างถ้วย
ล้างถ้วยครับ พูดเพราะๆ